พี่เลเราอยู่ไหนครับวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางสาริกานะฮะตำบลหนองกระทุ่มนะอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี
ครับ วันนี้
ซึ่ง วัดแห่งนี้มีจุดที่น่าสนใจนั่นคือโบสถ์ไม้นะฮะเป็นโบสถ์ไม้สักหลังเดียวของจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยวันนี้นอกจากดู โบสถ์ที่ทำด้วยไม้แล้วเนี่ยหน้าบันน่าสนใจนะด้านหน้านะในสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้านบนเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของวันที่เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์วันแรกของ โลกเลยนะฮะนั่นคือวันอาสาฬหบูชาที่ป่าอิสิปตนไทยวันนะซึ่งเป็นการโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็เป็นวันที่มีพระสงฆ์องค์แรก ในพระพุทธศาสนา นะส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องราวของพระบาลัยนะฮะตอนที่ชายเห็นใจเห็นพระบาลัยว่าจะไปไหนนะฮะแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของพุทธศาสนาหลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้วสองร้อยปีนะส่วนด้านหลัง หน้าบันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของตอนตรัสรู้ตอนประสูตินะฮะของในเรื่องพุทธประวัติส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องสุวรรณสามชาดกนะฮะซึ่งมีศิลปกรรมที่ สวยงามในลักษณะของศิลปกรรมไทยนะฮะนี่คือนอกจากเรามาดูการสร้างโบสถ์ไม้สักหลังเดียวของจังหวัดอุทัยแล้วยังดูศิลปกรรมที่หน้าบันได้นะทั้งด้านหน้าและด้านหลังของโบสถ์ไม้และนี่แหละคือ
ด้านบนด้านบนเป็นเป็นงานปั้นใช่ไหมครับ ไม่ไม่ใช่
ข้างบนนี่จะเป็นงานปั้นปูนปั้นนะฮะแล้วก็เป็นช่อฟ้าบรรยากาศแบบไทยนะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยนี่คือวัดแห่งแรกแล้วก็วัดเดียวในจังหวัดอุทัยธานีที่ใช้ไม้สักนะฮะในการทำฝาของพระอุโบสถนะและนี่ถือว่าเป็นวัดเดียวของอุทัยธานีที่เป็นโบสถ์ไม้สักนะ
ปูนปั้น อืม อืม เอ็งพี่เลด้านข้างผมเห็นมีลูกนิมิต
อันนี้เขาอาจจะเหมือนกับลูกลูกนิมิตลอยหรือว่าทำใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วโบสถ์เนี้ยเขาไม่มีการรื้อถอนนะยังใช้ ตัวของลูกนิมิตเดิมแต่อันนี้อาจจะเป็นลูกนิมิตใหม่ที่เราให้เห็นว่า ทำมาเสริม
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคือโบสถ์ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโบสถ์เก่า
ไม่ใช่ฮะนี่โบสถ์เก่าแล้วก็เขาได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรนะก็ดีขึ้นมาให้สูง นะแล้วก็เดี๋ยวเราดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นศิลปกรรมที่ผมบอกว่าด้านบนจะเป็นพุทธวัตรตอนที่ประสูตินะฮะที่พระนางสิริมหามัญญาคลอดพระพุทธเจ้านะยังเป็น พระราชโอรสนะฮะ นะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งในสิบของชาดกนะที่ นิยมกันนั่นคือตอนสุวรรณสามชาดกที่ถูก <coughs> เหมือนพระเจ้าผมจำชื่อไม่ได้นะฮะยิงสุวรรณสามที่ไปตักน้ำเพื่อจะเอาไปให้พ่อกับแม่ที่ตาบอดนะฮะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยคนที่ยิงเนี่ยกษัตริย์ที่ยิงเนี่ยมีความสำนึกผิดนั่นนี่คือตอนหนึ่งในเรื่องสุวรรณสามชาดกนะฮะก็ถือว่าเป็นศิลปกรรมไทยที่มีความอ่อนช้อยนะฮะนอกจากมาดูตัวโบสถ์ที่ทำจากไม้สักแล้วนะก็มาดูศิลปกรรมทั้งด้านหน้าด้านหลังของ
อืม
หน้าบันนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีศิลปกรรมประมาณสักผมว่าเกินห้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะฮะเพราะว่า
อืม
ด้านบนเนี่ยเป็นศิลปกรรมปูนปั้นแต่ว่าเป็นศิลปกรรมศิลปกรรมไทย
หนึ่ง หนึ่งเดียวในอุในอุทัย
ในที่เป็นบทไม้
ครับ
นะฮะแต่ว่าศิลปกรรมเนี่ยของไทยของอุทัยเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นช่างจีนแต่นี่เป็นช่างช่างไทยนะฮะ เพราะว่าลวดลายเนี่ยเป็นของฝีมือช่างไทยแท้ๆเลยเพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นว่าฝีมือในการก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่ห้ามาเนี่ยช่างจีนจะเป็นผู้รับเหมาซะมากกว่าแต่เนี่ยผมว่าเป็นช่างไทยนะฮะเพราะว่าลวดลายเนี่ยมันออกไทยหมดเลย